รุก
Channel.
ครับก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชม รุก Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้หมาก ก็มาอยู่กับเกมการเล่นของ เอ ไอ กับผู้เล่น PlayOK นะครับหมากสีขาวเป็น เอ ไอ นะครับหมากสีแดงนั้นเป็นของผู้เล่น PlayOK นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปเริ่มรับชมเกมการเล่นของทั้งคู่ไปพร้อมกันเลยนะครับ เปิดกระดานก่อนนะครับสำหรับหมากขาวของ เอ ไอ ขึ้นเบี้ยหน้าขุนเลยครับ โดดม้าขึ้นมาครับสำหรับ หมากแดงของฝั่งผู้เล่น PlayOK เล่นเป็นม้าเทียมครับ จะชูเกมการบุกแบบม้าเทียมให้เราได้รับชมกันหรือเปล่าครับสำหรับ เอ ไอ กับผู้เล่น PlayOK นะครับ ขึ้นเบี้ยตัวนี้นะครับ โอเค ขึ้นโคน เอ ไอ โดดม้าขึ้นมา ม้าเทียมหรือเปล่าครับ เอ ไอ โยกม้าวาริมกระดานครับ เดินเรือกดขุนครับสำหรับหมากขาวครับ หลบ มาแล้วครับพร้อมบุกครับสำหรับ เอ ไอ เปิดฉากก่อนเลยครับ หมากแดงบอกว่าธรรมดาครับบุกแบบนี้ เอ ไอ ขึ้นไปที่อีกหนึ่งตัวครับสำหรับเบี้ย เดินเม็ดมาผูกไว้นะครับสำหรับหมาก สีแดงนะครับ ซ้อนเรือเลยครับสำหรับ เอ ไอ ไม่รู้ว่าจะคิดจะทำอะไรนะครับ อือหือ เริ่มเจาะแล้วครับ เอ ไอ เกมรับของฝั่งผู้เล่น PlayOK นั้นก็ค่อนข้างจะดู มีความเหนียวแน่นนะครับ ดูว่าจะ เอ ไอ จะทำไงครับ นะครับ แลกเม็ดเลยไหมครับจังหวะนี้เอาเม็ดมาต่อครับสำหรับ เอ ไอ ใช้ม้ากินครับ อืม มาทางนี้หรือเปล่าครับม้า เอ ไอ ไม่รู้เหมือนกันครับ เอาละครับเอ๊ะโดดม้ามาละ มารบกวนเรือครับ แล้วมามามายั่วเรือครับ โดดมาครับต่อม้าเลยไหม โอ้โหไม่เหลือครับจังหวะนี้ โอ้โหเรือของฝั่งผู้เล่น เอ ไอ นั้นเริ่มได้ทำงานแล้วนะครับสำหรับการซ้อนเรือนี้นะครับ อืม ได้ใช้งานจริงๆนะครับสำหรับเรือของ เอ ไอ นะครับที่ซ้อนไว้ตั้งแต่ต้นเกมนะครับ กินตัดมาครับ โอ้โหไม่เดินม้าหลบด้วยครับ เอ่อขึ้นเบี้ยตัวนี้ขึ้นมาครับสำหรับ หมากแดงของฝั่งผู้เล่น PlayOK นะครับ เอ๊ ยังไงครับเนี่ย กินครับจังหวะนี้ โดดหนีครับ ฝั่งผู้เล่น PlayOK ว่าไม่กินม้าสักทีโดดหนีเลยแล้วกัน โอ้โหแล้วครับ รู้สึกว่าหมากของ เอ ไอ จะเริ่ม ขยายขึ้น บีบขุนของฝั่งผู้เล่น PlayOK นะครับ เดินเรือมานี่ครับ เอ ไอ หลบหลบตากดครับ ขึ้นเรือครับ จะบุกแบบไหนให้เราได้ศึกษากันครับสำหรับหมากกระดานนี้ เอาครับไล่เรือครับ โอ้โหมาเรือไม่หนีด้วยครับจังหวะนี้ แลกโคนครับ โอ้โหแลกเรือเหมือนกันครับจังหวะนี้ เอาเลยครับใจวัดใจครับ ทำไงครับเนี่ย กินไปเลยครับ อืมแล้วเดินเรือถ ถอยนะครับ ลุกไปหนึ่งทีครับจังหวะนี้ ทำไงครับ โอ้โหทำอะไรไม่ได้จริงๆครับ ต้อง ดึงโคนนั้นมาบล็อกไว้นะครับ โอ้โหบล็อกแบบนี้ก็เหมือนยื้อเวลานะครับลุกไปหนึ่งทีครับ ก็ ก็จบกันที่จุดนี้เลยนะครับ เป็นการ ขอยอมแพ้ของหมากแดงนะครับ เป็นฝั่งผู้เล่นเคนั้นขอยอมแพ้นะครับ ก็ไปไหนไม่ได้แล้วครับ ขุนแดงนะครับ ขึ้นมาใช่ไหมครับ ขึ้นมานี่ ก็ซ้ำลุกไปอีกหนึ่งทีก็ ก็ลุกจนนะครับ อืม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกระดานที่มีสีสันนะครับ ในการบุกของ เอ ไอ นะครับ แล้วก็หมากตั้งรับของฝั่งผู้เล่น PlayOK นะครับ ลุกรับสลับกันไปนะครับผม ก็ถ้าเรา ชมแล้วก็จะได้ เรียกว่าทริคนะครับ ไม่ว่าใหม่หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ แต่ก็ เป็นกรณีที่น่าศึกษานะครับสำหรับหมากกระดานนี้นะครับ ถ้าเราเจอข้อผิดพลาดนะครับ เราก็เอาไว้ ปรับใช้ประยุกต์นะครับ เวลาเราเราเล่นจริงเมื่อเราเจอสถานการณ์เดียวกับผู้เล่น PlayOK PlayOK นะครับ ก็จะได้ แบบว่า เอาตัวรอดได้นะครับ แล้วก็รู้ก่อนล่วงหน้านะครับ ก่อนที่เพื่อนๆเราจะบุกเรานะครับ เอาไว้ศึกษาทั้งข้อดีแล้วก็ศึกษาทั้งข้อเสียนะครับ ในในแต่ละหนึ่งกระดานนะครับ ผมแล้วก็จะได้ประโยชน์จากการรับชมคลิปมากๆเลยนะครับ ผมสำหรับ เอ่อยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้เล่น PlayOK ทุกท่านนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ นะครับ ที่ได้เล่นหมากรุกด้วยกันนะครับ แล้วก็ได้สร้างเกมหมากรุกที่มีสีสันแบบนี้ ให้ผู้ที่รักแล้วก็ชื่นชอบที่เข้ามาดูนะครับ ได้ศึกษาเอาเก็บไว้เป็นวิทยาทานนะครับ ยังไงรุก Channel ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
รุก Channel.